สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ฟาร์มไก่ไร่องุ่นเมืองนครราชสีมานะคะ ช่อง YouTube หมอแล็บอินดี้ค่ะ ไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ วันนี้จะพามาชมแปลงองุ่น แล้วก็เราจะมี แจกกิ่งพันธุ์องุ่นสำหรับให้ไปติดตาต่อป่านะคะ คนที่สนใจก็ติดตามได้เลยค่ะ จะเห็นว่ายอดยังไม่ยอมหยุดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าพุนแล้วจะได้ผลหรือเปล่า แต่มันมันจวนเวลาแล้วค่ะ เรา สะสมอาหารมาสองเดือนแล้วค่ะ จริงๆจะพรุนนิ่งตั้งแต่ตอนกลางเดือนกรกฎาคม แต่ว่า พองดน้ำงดอาหาร ได้ไป สักประมาณสัปดาห์หนึ่ง ฝนก็ตกลงมา ก็เลยเลยมา จะเห็นว่าเนี่ยมันมียอดออกมาใหม่ แล้วก็สำหรับคนที่ เข้าใจว่ารากขององุ่น หากินบริเวณใกล้ๆนี่ ไม่ถูกต้องแล้วนะคะ ตอนนี้เราลองขุดร่องออกไปข้างนอกนี่เจอรากองุ่นออกไปข้างนอกเต็มเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วในในโรงเรือนเราไม่ได้รดน้ำนานมากแล้ว แล้วก็ตรงบริเวณโคนต้นเนี่ยดินแห้งมาก แต่ องุ่นไม่ได้รากองุ่นไม่ได้อยู่ตรงโคนต้นหรอกค่ะ มันไปไกลมาก ไปออกนอกโรงเรือนแล้วค่ะ แล้วก็ มันก็ไปได้น้ำได้อาหารที่อยู่ภายนอกโรงเรือน อาหารที่เราให้ไปเพื่อสะสมอาหารบริเวณโคนต้นนี่รู้สึกว่าจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่เลยนะคะ ต้นองุ่นไม่ได้เอาไปใช้เลย เพราะว่าอาหารอันนี้เป็นฟาร์มไก่ด้วย แล้วก็ปกติเราก็ทำความสะอาดในฟาร์มแล้วก็จะขนมูลไก่ออกมาไว้บริเวณข้างนอกเนี่ยค่ะ ดินมันก็ค่อนข้างสมบูรณ์ มันก็ไปหาอาหารข้างนอก รากองุ่นก็ไป ออกนอกโรงเรือนแล้วค่ะ สรุปออกนอกโรงเรือนแล้ว คือพอฝนตก มานะคะ มันก็จะ เป็นยอดขึ้นมาทันทีเลย เดี๋ยวดูสิคะ งามมาก ยอดงามมาก นะคะ เราสังเกตดูนะคะ รากองุ่น ตอนเราเราขุดดินเข้าไปนี่จะเจอรากองุ่นเยอะมาก ตามความคิดของเรานะคะ เราคิดว่าถ้าปล่อยให้รากองุ่นไป บอกว่ามันอยากไปไหนก็ปล่อยมันไปทั่วอย่างเงี้ย เราเราจะไม่ได้ลูกองุ่นนะคะ เหมือนกับว่า มันจะ คือต้นไม้ มันก็จะพยายาม เอารากมันไปที่อาหารเยอะๆอะค่ะ ถ้าอาหารสมบูรณ์พร้อมมันไม่อาหารมันไม่ขาดน้ำไม่ขาดนี่มันก็จะได้แต่ใบนะคะ มันก็จะไม่มี ผลให้เรา ก็เลยตอนนี้วางแผนว่าจะขุดร่องนะคะ จะขุดร่อง แล้วก็ รอบๆเพื่อควบคุมรากขององุ่นไม่ให้ไปไปไกล แล้วก็ เราจะได้ควบคุมน้ำควบคุมปุ๋ยได้ แล้วก็มีวางแผนว่าจะเอาจะปล่อยปลาเลี้ยงนะคะ อันนี้ฝนตกเยอะๆก็มีปัญหา ราสนิม เห็นว่าเป็นราสนิมนะคะ ก็คงต้องเสี่ยงอะค่ะ ยอดไม่หยุดก็คือไม่หยุด ตรงนี้เป็นพันธุ์ Super Sweet นะคะ คนที่สนใจอยากได้กิ่ง Super Sweet อยากได้ตา Super Sweet นะคะ ไปไปติด ไปขยายพันธุ์ไปติดต่อป่าก็ ทัก inbox เข้ามาได้เลยค่ะ inbox เข้ามาที่ Facebook อริยามะหมาฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ Facebook กับเพจเพจฟาร์มไก่ไร่องุ่นเมืองนครราชสีมานะคะ อันนี้ Super Sweet เยอะนะคะ ต้น Super Sweet นี่ปลูกความสมบูรณ์ของต้นนะคะ ปลูก หนึ่งปีนะคะ ปลูกวันที่สิบห้ากรกฎาคมปีที่แล้ว สิบห้ากรกฎาคมเดือนนี้ ปีนี้ก็ครบหนึ่งปีพอดีค่ะ ความรู้สึกว่า โอ้จะรอดไหมวันนี้ฝนจะตก ตอนแรกว่าจะแบ่ง แบ่งพุนเป็นบางต้น แต่มันก็จะทำให้เรายุ่งยากในการดูแล แล้วก็ ถ้าถ้าเราพุนทีเดียวพร้อมกันเลยเนี่ย มันก็จะดีตรงที่ว่ามัน งานเราจะไม่เยอะมาก เราทำอะไรฉีดพ่นอะไรก็พ่นไปทีเดียวพร้อมกันหมดพึบเดียว อันนี้เป็นมี เห็นมันมีติดลูกเฟมซีดเลสค่ะ ต้นนี้ต้นเฟมซีดเลสนะคะ ความใหญ่ของต้นปลูกหนึ่งปีค่ะ ส่วนใหญ่องุ่นสวนเราจะ หนึ่งปี จะเห็นว่า เพราะว่ามีมูลไก่ต้นเขาใหญ่มาก เทียบกับนิ้วโป้ของเรานะคะ เขาใหญ่เป็นสามนิ้วโป้ของเราเลยค่ะ แค่หนึ่งปีนะคะ อันนี้ต้นเฟมซิดเลสค่ะ นี่ Super Sweet หนึ่งนิ้วกว่า Super Sweet ก็ ตัดแต่งกิ่งแล้วมีโอกาสที่จะได้ลูกนะคะ เพราะว่าเขาติดลูกง่าย Super Sweet ติดลูกง่ายอยู่ แล้วก็เข้าสีเร็ว ประมาณเก้าสิบวันก็เข้าสีแล้วค่ะ ครั้งนี้เราวางแผนว่าจะตัดสั้น เพราะว่าครั้งที่แล้วเรา จัดกิ่งไม่ค่อยสวย จะเห็นว่ามันไปรวมกันเป็นกลุ่มๆไปซ้อนทับกันแล้วมันทำให้เป็นราสนราสนิมได้ง่าย ครั้งนี้ก็เลยจะตัดสั้นแล้วก็จะเซตกิ่งใหม่ ว่าองุ่นครบหนึ่งปีเรายังไม่เน้นผลผลิตมากนะคะ ใครอยากได้ กิ่ง อันไหนทักไว้ได้เลยนะคะ เพราะเราตัดสั้นกิ่งจะเยอะมาก กิ่งจะเยอะ ถ้าไปดูที่ตาตาเขาก็ค่อนข้าง ใช้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าสะสมอาหารมาค่อนข้างนานแต่มัน ตรง น้ำการควบคุมน้ำตาเขาก็จะใหญ่ แต่ Super Sweet ติดติดลูกค่อนข้างดกนะคะ ติดลูกง่ายแล้วตาก็จะใหญ่ง่าย กิ่งก็เข้าสีง่าย แล้วก็ จะ รสชาติก็โอเคอยู่ค่ะ ต้นนี้ไซมัสคัทนะคะ ไซมัสคัทใครอยากได้กิ่งไซมัสคัทก็ได้เลยค่ะ ตอนนี้อากาศร้อนมาก เราคิดว่า คืนนี้ไม่น่าพลาดฝนน่าจะตก แต่ต้องพรุนนะคะ มันเดือนสิงหา ตอนนี้คือจะเริ่มสิงหา เราต้องนับเผื่อไว้สี่เดือน สี่เดือนก็องุ่นจะแก่ แก่ บางพันธุ์จะแก่ร้อยวัน บางพันร้อยยี่สิบวัน ก็ตรงปีใหม่พอดี ต้นนี้เป็น รูบี้ รูบี้ไทย เราเรียกรูบี้ไทยนะคะ รูบี้ไทย พันธุ์รูบี้ไทย ถ้าคนติดตามช่องของเราก็จะเห็นว่าลูกมันลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ คนที่สนใจก็สนใจกิ่งก็ ติดต่อเข้ามาได้เลย ก็จะพุนเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะทยอยพุนไปเรื่อยๆ วันนี้อาจจะจัดสามต้นนี้ก่อน ดูต้นของเขานะคะ หนึ่งปี ใหญ่มาก อันนี้รูบี้ไทยนะคะ อันนี้ปลูกพร้อมกันนะคะ นี่จะเห็นอันนี้โปรตุเกสดีมค่ะ อันนี้ดินดินที่ที่บริเวณโคนเขาก็แห้งแล้วนะคะ แล้วก็แต่ว่าที่พื้นเนี่ย <laughs> ยังไม่แห้งดี ก็จะเสี่ยงพรุนแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วใบสภาพใบทั้งแก่ทั้งเป็นโรค มันค่อนข้างแล้ว แต่ว่ากิ่งนี้เขาสีน้ำตาลชัดมาก แล้วก็เราก็จะตัดสั้นเพื่อเซตกิ่งนี่ค่ะ ใครสนใจ กิ่งตาพันไป ติดตาก็ได้เลยนะคะ รวมส่งสองร้อยบาทค่ะ เราจะให้ประมาณยี่สิบห้าตานะคะ ใครอยากได้แบบเป็นรวมหรืออยากได้เป็นเฉพาะพันธุ์อะไรพันธุ์ใดพันธุ์หนึ่งก็แจ้งมาได้ สำหรับอันนี้เป็นไวท์มาลากากับแบ็กโอปอค่ะ วันนี้เราคิดว่าเราจะ pruning ไวท์มาลากา แบ็กโอปอ โปรตุเกสดีม รูบี้ไทย แล้วก็ไซมัสคัทนะคะ คนที่สนใจ กิ่งก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็ซูเปอร์สวีทก็จะซูเปอร์สวีทกับเฟรมซิเลสก็จะครั้งต่อไปนะคะ ก็จะต่อเนื่องไปอะค่ะ ใครต้องการก็สามารถ ออเดอร์เข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ นอกฤดูกาลค่ะ มีติดมาประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลูกนะคะ เราก็จะมีมะม่วงได้ทานตลอดปีค่ะ